เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
หยุดยิง บ้านที่สิครับเขมร ขึ้นชื่อว่าเขมรไม่เคยไว้ใจอะไรได้เลย ไหนบอกจะสงบ ไหนบอกเพื่อนบ้าน ที่แท้ก็พวกขี้จุแอบย่องเบาเข้าหลังบ้านคนอื่น พอโดนจับได้ ดันทะลึ่งยิงสวน แถมเอาเลเซอร์ส่องหัวพี่ไทย งานนี้บอกเลยว่าของขึ้นครับพี่น้อง ใครบอกเขมรหยุดยิง ให้ไปดูที่กันทรลักษ์ เดี๋ยวรู้เลยว่านรกมีจริงหรือเปล่า ย่องเบาเข้าดงระเบิด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสายเลือดไทยหัวใจนักรบทุกท่าน วันนี้มีเรื่องให้เดือดเลือดพล่านกันอีกแล้วครับท่าน ข่าวล่ามาแรงแซงทุกโค้งมรณะ จากชายแดนอีสานใต้ บอกเลยว่างานนี้เพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเขาแผลงฤทธิ์อีกแล้วครับ เหตุเกิดสดๆร้อนๆที่ อบ.กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ประวัติศาสตร์ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเฝ้าระวังกันแทบตาย แต่ดูเหมือนไอ้พวกฝั่งนู้นมันจะไม่ค่อยรักตัวกลัวตาย หรือไม่ก็อาจจะเมากาวหรือเปล่าไม่ทราบได้ เรื่องมันเริ่มตอน 2 ทุ่ม 10 นาที บรรยากาศกำลังเงียบสงัด ทหารไทยเราที่ฐานปฏิบัติการ ทม.ฉัตร ก็นั่งเฝ้าตรวจการกันตามปกติ จู่ๆครับ พรึบ แสงสว่างวาบขึ้นกลางป่า ไม่ใช่ผีกระสือ ไม่ใช่จานบินมนุษย์ต่างดาว แต่มันคือแฟลร์สะดุดของพี่ไทยเราเองครับ อ้าว งงบิ แฟลร์สะดุดมันจะทำงานได้ไง ถ้าไม่มีตัวอะไรไปเดินเตะมันเข้า ทหารเราก็ไม่ได้โง่นะครับ วางกับดักสัญญาณแจ้งเตือนไว้รอบฐาน ปรากฏว่าไอ้แสงที่สว่างโร่นนั่นแหละ คือหลักฐานชั้นดีว่ามีหนูสกปรกแอบมุดรั้วเข้ามา วิเคราะห์กันตรงนี้เลยครับ เวลา 2 ทุ่มกว่าๆ มืดตึ๊ดตื๋อ ถามหน่อยเถอะครับ มึงเดินมาทำไม มาหาเก็บเห็ดเหรอ หรือมาเดินจงกรม พื้นที่ตรงนั้นมันคือช่องทางธรรมชาติที่เข้าหาฐานฝ่ายไทย การที่แฟลร์ทำงาน แปลว่าพวกมันรุกล้ำเข้ามาแล้ว แหม พอไฟสว่างวาบขึ้นมา คาดว่าคงจะตกใจจนฉี่ราดกันละสิครับท่านผู้ชม จังหวะนั้นคงจะเห็นเงาตะคุ่มๆของทหารกัมพูชา วิ่งหางจุกตูด หรือไม่ก็หมอบคลานกันเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวก นี่แหละครับสันดาน ปากบอกหยุดยิง ปากบอกเจรจา แต่ขาก้าวข้ามเส้นแดนมาเฉย คิดว่าทหารไทยหลับยามเหรอ คิดว่าพี่ไทยกินหญ้าหรือไง ระบบป้องกันเราแน่นปึก สะดุดเส้นเอ็นเส้นเดียว สว่างกันทั้งป่า ถือว่าโชคดีนะ ที่สะดุดแค่แฟลร์ส่องสว่าง ถ้าสะดุดทุ่นระเบิดสังหาร ป่านนี้คงได้กลับบ้านเก่าในสภาพลาบเลือดไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ความมันมันไม่ได้จบแค่ไอ้พวกเสื้อซ่าเดินเตะกับดักนะครับ เพราะหลังจากที่ความแตกว่าแอบย่องเบาเข้ามา แทนที่พวกมันจะขอโทษ หรือถอยหนีไปเงียบๆ พวกมันกลับทำสิ่งที่ห้าวเป้งแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ
ตัดภาพมาที่เวลา 21.00 น. หรือ 3 ทุ่มตรงเป๊ะ หลังจากที่พวกมันทำไก่ตื่นไปตอน 2 ทุ่ม ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง เอาแล้วครับ เสียงที่ไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้น ตูม เสียงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มม หรือที่เรารู้จักกันในนาม M79 โอ้โห นี่มึงกะเอาตายเลยนี่หว่า ไม่ใช่ปืนแก๊ปเด็กเล่นนะเว้ย เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ทหารไทยเราที่ฐานภูผาเหล็กหรือพลาญหินแปดก้อน หูผึ่งทันที ตรวจสอบทิศทาง มันยิงมาจากทางทิศตะวันออก จุดตกอยู่ใกล้ๆฐานเรานี่เอง ถามจริง ยิง M79 มาเนี่ยคือมือลั่นเหรอ หรือทดสอบอาวุธ แม่ช่างบังเอิญเหลือเกินนะ พอเดินสะดุดกับดักปุ๊บ ก็ยิง M79 ใส่ปั๊บ นี่มันพฤติกรรมของพวกอันธพาลขี้แพ้ชวนตีชัดๆ พอโดนจับได้ว่าแอบเข้าบ้านคนอื่น ก็โมโหฟาดงวงฟาดงา ขว้างระเบิดใส่เจ้าของบ้านซะงั้น และที่พีคกว่านั้นครับพี่น้อง หลังจากเสียงระเบิดตูมตามผ่านไป ทหารไทยเราส่องกล้องมองออกไป สิ่งที่เห็นทำเอาเลือดขึ้นหน้า พวกมันส่องไฟฉายวูบวาบ เหมือนกำลังหาของ สงสัยหาสติที่ทำหล่นหายมั้ง แต่ที่น่ากลัวคือ มันมีลำแสงเรืองแสงสีเขียวเป็นเส้นตรง พุ่งตรงดิ่งเข้ามาที่ฐานภูผาเหล็ก เลเซอร์ชี้เป้า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เลเซอร์ฉายสไลด์งานสัมมนานะครับ ในทางทหาร การที่มีแสงเลเซอร์ชี้มาที่ตัวคุณ มันมีความหมายเดียว คือ มึงกำลังจะถูกยิง มันคือการชี้เป้าให้พลซุ่มยิง หรือชี้เป้าให้อาวุธหนักลง นี่มันการกระทำที่อุกอาจมาก ถือว่าเป็นการประกาศสงครามกลายๆเลยนะ ลองนึกภาพทหารไทยเราที่อยู่ในฐาน เห็นแสงเลเซอร์จุดแดง จุดเขียว มาแปะที่หน้าอก หรือแปะที่บังเกอร์ วินาทีนั้นไม่มีใครขำครับ มันคือวินาทีเป็นตาย ไอ้พวกนี้มันกะเล่นแรง มันกะจะข่มขวัญ คิดว่าทำแบบนี้แล้วทหารไทยจะกลัวจนหัวหดเหรอ คิดว่าเอาไฟฉายของเล่นมาส่อง แล้วพี่ไทยจะวิ่งหนีเหรอ ถุย รู้จักราชสีห์แห่งอีสานใต้น้อยไปซะแล้ว มึงส่องมา กูส่องกลับ มึงยิงมา กูจัดให้ วินาทีนั้นความอดทนของทหารไทยมันขาดผึง กฎการปะทะหรือ ROE มันทำงานทันที
เมื่อมึงกล้าท้าทาย พี่ไทยก็จัดให้สาสม หลังจากเห็นแสงเลเซอร์ชี้หน้า ฝ่ายไทยเราไม่รอให้มันเหนี่ยวไกก่อนครับ ปัง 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 ทหารไทยทำการยิงเตือนสวนกลับไปทันที นี่คือความเมตตาปราณีที่สุดของกองทัพไทยแล้วนะครับ ถ้าเป็นประเทศอื่น หรือถ้าทหารเราใจร้อนกว่านี้ ไอ้แสงเลเซอร์ที่ส่องมาน่ะ มันจะถูกดับด้วยลูกปืนใหญ่ หรือกระสุนเจาะเกราะไปแล้ว แต่นี่เรายิงเตือน เพื่อบอกภาษาลูกผู้ชายไปว่า เฮ้ย พอได้แล้วไอ้น้อง อย่าให้พี่ต้องเอาจริง เสียงปืนจากฝั่งไทย ดังแน่น แม่นยำ และเฉียบขาด เป็นการส่งสัญญาณบอกพวกเขมรโซนหน้าด่านว่า ตรงนี้ไม่ใช่สวนสนุก ตรงนี้คือเขตอธิปไตยของไทย จะมาเดินดุ่มๆ สะดุดนู่นสะดุดนี่ แล้วมายิง M79 เล่นแก้เขินไม่ได้ และไอ้เลเซอร์ชี้เป้าน่ะ เก็บเอาไว้ส่องกบที่บ้านเกิดเอ็งเถอะ อย่าเอามาส่องทหารไทย พอเสียงปืนจากฝั่งไทยดังขึ้น เป็นไงล่ะครับ เงียบกริบ ไอ้ที่ห้าวๆ เมื่อกี้ ไอ้ที่ยิง M79 ไอ้ที่ส่องเลเซอร์ หายหัวไปไหนหมด มุดดินหนีลงรูแทบไม่ทัน นี่แหละครับ เขาเรียกว่า เก่งแต่ตอนเผลอ พอเจอของจริงแล้วหงอ สันดานเดิมๆ พอเรานิ่งก็ได้ใจ พอเราสวนก็ร้องหาแม่ ทัพภาค 2 ของเราปฏิบัติการได้เฉียบคมมากครับ 1. ระบบเตือนภัยทำงานเยี่ยม แฟร์สะดุด 2. การข่าวแม่นยำ รู้ทันทีว่าจุดตก M79 อยู่ตรงไหน 3. การตอบโต้รวดเร็ว แต่ยังอยู่ในกรอบ คือยิงเตือนก่อน ต้องขอชื่นชมหัวใจทหารไทยที่ฐานภูผาเหล็กและทมฉัตร พวกคุณคือของจริง เจอสถานการณ์กดดัน ทั้งระเบิด ทั้งเลเซอร์ชี้เป้า แต่สติยังมั่นคง ไม่กราดยิงมั่วซั่ว แต่ยิงเพื่อป้องปราม นี่คือวินัยที่แตกต่างกันระหว่างทหารอาชีพกับกลุ่มติดอาวุธข้างถนน
หลังจากสิ้นเสียงปืนสงบลง ความฮามันบังเกิดตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายมีการประสานงานพูดคุยกัน และคำแก้ตัว เอ้ย คำชี้แจงจากฝ่ายกัมพูชาที่ส่งมาให้เราฟังเนี่ย ฟังแล้วอยากจะเอาตีนก่ายหน้าผาก เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลักษณะกะทันหัน ไม่มีการเตรียมการ โอ้โห พ่อคุณ กะทันหันบ้านป้ามึงสิครับ กะทันหันยังไงถึงมี M79 ติดมือมาด้วย กะทันหันยังไงถึงมีอุปกรณ์เลเซอร์ชี้เป้าพร้อมใช้งาน นี่ถ้าบอกว่าเดินหลงป่ามาฉี่แล้วปืนลั่นยังจะน่าเชื่อกว่าอีก วิเคราะห์กันตามหลักความเป็นจริงนะครับ การยิง M79 มันต้องบรรจุกระสุน มันต้องเล็ง การใช้เลเซอร์ชี้เป้า มันคือการจงใจคุกคาม คำว่าไม่มีการเตรียมการคือข้ออ้างของเด็กอนุบาลที่ทำผิดแล้วกลัวครูตี ความจริงคือตั้งใจมาป่วน แต่โดนจับได้เลยแถสีขางถลอกมากกว่า ลองคิดดูสิครับ เดินสะดุดแฟร์ตอน 2 ทุ่ม แทนที่จะถอย ดันรอกระทั่ง 3 ทุ่มค่อยยิง M79 นี่มันคือการรอจังหวะชัดๆ แบบนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าลองของครับ กะจะแหย่หนวดเสือดูว่าเสือหลับไหม พอเสือตื่นแล้วคำรามใส่ก็รีบบอกว่า อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจจ้า แค่บังเอิญเดินผ่านมา โถ่ไอ้ทิด เลิกเถอะมุกนี้ คนไทยเขากินข้าวไม่ได้กินหญ้า สรุปสถานการณ์ล่าสุด ตอนนี้เสียงปืนสงบแล้ว แต่ความไว้ใจมันหมดไปนานแล้วครับ ทหารไทยเรายังคงตรึงกำลังเข้ม ตาไม่กระพริบ นิ้วยังอยู่ที่ไกปืน ฐานปฏิบัติการภูผาเหล็ก พลาญหินแปดก้อน และทุกฐานตามแนวชายแดนพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมาแบบกะทันหัน หรือเตรียมการมาอย่างดี จะมาเดี่ยว มากลุ่ม หรือมาพร้อมเลเซอร์ดิสโกเทก พี่ไทยเราจัดให้ได้หมด ฝากถึงไอ้พวกเพื่อนบ้านจอมแสบ พื้นที่ตรงนี้แผ่นดินไทย อย่ามาทำเนียนเดินหลง อย่ามาทำมือลั่น ครั้งหน้าถ้ามีเลเซอร์ส่องมาอีก ระวังแสงสุดท้ายที่จะได้เห็น จะเป็นแสงจากปากกระบอกปืนใหญ่ของไทยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ และฝากถึงพี่น้องชาวไทย นอนหลับให้สบายครับ เพราะรั้วของชาติเราแข็งแกร่งมาก ใครหน้าไหนก็เจาะไม่เข้า พวกมันทำได้แค่เห่าใบตองแห้งแล้วก็วิ่งหนีไปเท่านั้นเอง สำหรับวันนี้จบข่าวแบบเดือดๆ สะใจวัยรุ่น ใครชอบลีลาการด่า เอ้ย การรายงานข่าวแบบนี้ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจทหารไทยกันด้วย แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สวัสดีครับ
ฉลาดจริงๆ ฉลาดแกมโกง คนเขมรตาดำๆ ก็หลงเชื่อ ไทยเลวๆ ไทยขี้โกงกันเข้าไป หารู้ไม่ว่าแผ่นดินที่ยืนอยู่เนี่ย กรรมสิทธิ์เริ่มเปลี่ยนมือไปเป็นของนายทุนจีนหมดแล้ว เดี๋ยวพาร์ทหน้าเรามาดูกองทัพไทยเราบ้างดีกว่า ในเมื่อเพื่อนบ้านเขาถือมีดสปาร์ต้าเล่มใหม่ แล้วพี่ไทยเราถืออะไร ถือสาก ถือศีล หรือถืองบประมาณที่โดนตัด มาเทียบฟอร์มกันชัดๆ ว่า ถ้าเกิด สมมุตินะ สมมุติว่ามันต้องซัดกันจริงๆ ใครจะหมู่ ใครจะจ่า บอกเลยว่าพาร์ทหน้าด่าคนกันเองล้วนๆ เจ็บจี๊ดแน่นอน
หันกลับมาดูบ้านเราบ้างครับ พอเห็นข่าวกัมพูชาช้อปปิ้งอาวุธ ใจคอพี่ไทยเราชักจะไม่ดี ถามว่ากองทัพไทยเราทำอะไรอยู่ คำตอบคือ เรากำลังประชุมครับ ประชุมแล้วประชุมอีก ศึกษาความเป็นไปได้ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ โอ้ย กว่าจะซื้อได้แต่ละอย่าง ดูอย่างเรือดำน้ำสิครับ มหากาพย์ยิ่งกว่า Star Wars ซื้อเรือแถมเครื่องยนต์ หรือซื้อเรือแถมแพ จนป่านนี้เรายังไม่เห็นเงาเรือดำน้ำโผล่มาดำโชว์สักลำ เพื่อนบ้านเขาซ้อมรบทางทะเลกันโครมๆ ของเรายังนั่งเถียงกันอยู่เลยว่าจะเอาเครื่องจีนหรือเครื่องเยอรมัน กัมพูชาเขาไม่ต้องคิดเยอะครับ จีนให้อะไรมาเขาก็เอา เขาเน้นมีใช้ ไม่เน้นสเปคเทพแต่ไม่มีของแบบเรา แล้วดูเครื่องบินรบฝูงใหม่ของเรากว่าจะเคาะได้ เลือกแล้วเลือกอีก คือเข้าใจนะว่าเราต้องใช้เงินภาษีให้คุ้มค่า แต่บางทีระเบียบราชการไทย มันก็ช้าจนข้าศึกบุกมาถึงหน้าบ้านแล้วมั้งครับพี่
เปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัด กัมพูชา อาวุธเกรดจีน เน้นปริมาณ เน้นราคาถูก พังก็ซ่อมหรือทิ้ง แต่เขามีของพร้อมยิง จรวดเต็มคลัง ไทย อาวุธเกรดตะวันตก เกรดพรีเมียม แต่ของแพง งบน้อย ซื้อได้ทีละนิด กระสุนเราพอไหม จรวดเราพอไหม หรือเราจะใช้ยุทธวิธีลับ ยุทธวิธีไสยศาสตร์ นิมนต์พระเกจิดังขึ้นเครื่อง F-16 แล้วพรมน้ำมนต์ใส่ข้าศึกเหรอ หรือจะส่งบัวขาวไปเตะก้านคอทหารเขมรเรียงตัว เออ อันนี้น่าสน แต่เอาเข้าจริง อย่าเพิ่งดูถูกกองทัพไทยนะครับ ดึงสติกลับมาหน่อย เดี๋ยวโดนเรียกปรับทัศนคติ ถึงเราจะซื้อของช้า ถึงเราจะมีดราม่าเยอะ แต่ศักยภาพและประสบการณ์ของทหารไทยยังไงก็คนละชั้นครับ บอกตรงๆเลยแบบไม่ได้อวยชาติตัวเองจนเวอร์ ทหารเขมรรบครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นานมากแล้ว ส่วนใหญ่รบกันเอง ทหารพรานไทยเราปะทะตามชายแดนใต้ ปะทะยาเสพติดแทบทุกวัน ความเก๋าเกมมันต่างกัน อาวุธเขมรอาจจะดูใหม่ เพราะเพิ่งแกะกล่อง แต่คนใช้งานล่ะ เป็นงานแค่ไหน ขับรถถังเป็นไหม หรือขับตกคลอง ยิงจรวดเป็นไหม หรือยิงใส่พวกเดียวกัน อันนี้แหละที่น่าขำ แต่สิ่งที่น่าหวงคือความประมาทครับ เราจะมัวแต่คิดว่า โธ่ เขมรไม่มีอะไรหรอก กระจอก ไม่ได้แล้ว เพราะปริมาณที่เขาซื้อมันเริ่มเยอะจนน่ารำคาญ เหมือนยุงนะครับ ยุงตัวเดียวตบง่าย แต่ถ้ายุงมาเป็นฝูง ถือปืนกลมาด้วย มันก็น่ากลัวนะเว้ย สรุปพาร์ทนี้สั้นๆ เขมรใช้เงินจีนซื้ออาวุธ ส่วนไทยใช้เวลาซื้อความมั่นใจที่ยังไม่ค่อยมี กองทัพไทยครับ ตื่นได้แล้ว เลิกซื้อไม้ล้ำประช้า GT 200 เลิกซื้อบอลลูนตรวจการที่ลอยไม่ขึ้น แล้วหันมาเติมเขี้ยวเล็บจริง ๆ จัง ๆ สักที อย่าให้เพื่อนบ้านที่วันๆเคลมว่าตัวเองเป็นเจ้าโลก มาหัวเราะเยาะเราได้ว่าไทยมีแต่ปืนฉีดน้ำ พาร์ทหน้า พาร์ทสุดท้าย บทสรุปของมหากาพย์นี้ เราจะอยู่กันยังไงกับเพื่อนบ้านขี้เคลมที่มีปืน และอนาคตแนวชายแดนไทยกัมพูชาจะลุกเป็นไฟไหม เตรียมตัวฟังบทสรุปแสบถึงทรวงได้เลยครับ
เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง จากข่าวเจ๊วาดแฉเขมรซื้ออาวุธ สู่การวิเคราะห์เบื้องลึกเบื้องหลัง สรุปแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร 1. กัมพูชากำลังเล่นเกมเสี่ยงครับ การเอางบประมาณประเทศที่น้อยนิดไปทุ่มซื้ออาวุธเพื่อสร้างภาพลักษณ์มหาอำนาจลุ่มน้ำโขง มันคือการตำน้ำพริกละลอยแม่น้ำชัดๆ ประชาชนอดอยากแต่ผู้นำอยากเท่ สุดท้ายคนที่รับกรรมคือชาวกัมพูชาเอง ไม่ใช่เราหรอกครับ
2. วัฒนธรรมขี้เคลม ลามไปถึงการทหาร สังเกตไหมครับ พฤติกรรมเขาเหมือนเดิมเป๊ะ เคลมมวยไทยเป็นกุนขแมร เคลมชุดไทยเป็นชุดเขมร ตอนนี้กำลังจะเคลมบทบาทพี่เบิ้มในภูมิภาค พยายามจะทำตัวให้ดูยิ่งใหญ่ ดูมี power ทัดเทียมไทยและเวียดนาม แต่ขอโทษนะน้อง ราชสีห์ย่อมไม่หันไปเห่าแข่งกับสุนัข อุ้ย สุภาษิตพาไป ความยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างด้วยจรวดจีนแดงครับ แต่มันสร้างด้วยเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตประชากร ตราบใดที่คนเขมรยังต้องหนีเข้ามาทำงานล้างจานในกรุงเทพ เอ็งก็ไม่มีวันชนะไทยหรอกน้อง จำไว้ ถึงไทยเราต้องนิ่งแต่พร้อมบวก เราไม่ต้องไปเต้นตามเขาครับ เขาซื้อจรวด 10 ลูก เราไม่ต้องรีบไปซื้อ 20 ลูก แต่เราต้องคม ระบบเรดาร์เราต้องแม่น หน่วยข่าวกรางเราต้องปึก และที่สำคัญความสามัคคีในชาติ อันนี้หายากสุด <laughs> ฮ่า ถ้าคนไทยเลิกด่ากันเองเมื่อไหร่ เขมรก็เป็นแค่สนามเด็กเล่นครับ ฝากถึงเพื่อนบ้านที่รัก แกมหยอกนะ ฮัลโหล ซื้ออาวุธมาแล้ว เก็บรักษาดีๆ นะจ๊ะ ระวังสนิมกินนะ แล้วอย่าเผลอทำลั่นใส่บ้านพี่นะ เพราะถ้าลั่นมานัดเดียว พี่ไม่ได้สวนด้วยหนังสติ๊กนะน้อง พี่จะสวนด้วยของจริงที่ไม่ได้เคลม เดี๋ยวจะหาว่าสยามเมืองยิ้ม ยิ้มแล้วเชือดนิ่มๆ เป็นยังไง ปิดรายการวันนี้ครับ พี่น้องชาวไทยครับ อย่าวิตกกังวลเกินเหตุ ข่าวเขมรซื้ออาวุธก็เหมือนข่าวเพื่อนบ้านถูกหวย น่าหมั่นไส้ แต่ทำอะไรเราไม่ได้มาก ปล่อยเขาบ้าอำนาจไป เราก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน พัฒนาประเทศของเราให้เจริญเจริญ ให้เขามองตาละห้อยด้วยความอิจฉา นั่นแหละคือการแก้แค้นที่เจ็บแสบที่สุด เขมรมีปืน แต่ไทยมีตังค์มั้ง เขมรมีเรือรบจีน แต่ไทยมีหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในโลก จบข่าว แยกย้าย สวัสดีครับ
ขอแซะทิ้งท้ายหน่อยเหอะหมั่นไส้ ดูสภาพบ้านเมืองมันสิครับ ตึกสูงเสียท้า แต่ข้างล่างมีแต่ขยะ คนรวยรวยล้นฟ้า แต่คนจนต้องมาขอทานชายแดน นั่นคืออนาคตที่รอเราอยู่ ถ้าเรายังปล่อยให้ทุนสีเทาครองเมืองแบบนี้ เราอยากเป็นแบบนั้นเหรอ ถามจริง ข้อมูล 1,000 รายชื่อนี้คือบททดสอบความจริงใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคง ถ้าคุณเอาข้อมูลนี้ไปใช้กวาดล้างจริงๆ จับเข้าคุกให้หมด ยึดทรัพย์ให้เกลี้ยง ไม่ว่าหน้าอินทร์หน้าพรหม ผมจะกราบงามๆ เลยครับ แต่ถ้าคุณเอาข้อมูลนี้ไปใช้แค่แบล็กเมลกันทางการเมือง เอาไว้ขู่พรรคนั้นพรรคนี้เพื่อต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี ผมบอกเลยว่าพวกคุณคืออาชญากรไม่ต่างจากไอ้เฉินจื้อเลย วันนี้หลักฐานมันชัดเจนครับ รอยเท้าดิจิตอลมันลบไม่ออก เงินเข้ากระเป๋าใคร โอนไปไหน บล็อกเชนมันฟ้องหมด คุณจะมาปฏิเสธว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมโดนแอบอ้าง มุกควายๆ แบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องที่เราต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบตา อย่าให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับสายลม อย่าให้พวกมันใช้เทคนิคกฎหมายยื้อเวลาจนคนลืม 15 กุมภาพันธ์นี้มารอดูกันว่าจะมีใครเดินคอตกเข้ามอบตัวไหม หรือจะมีใครหนีออกนอกประเทศไปซุกปีกเขมร สุดท้ายนี้ผมฝากไว้นิดหนึ่งครับ สำหรับท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายที่รู้ตัวว่าอยู่ในลิสต์ นรกมีจริงนะครับท่าน เงินที่ท่านโกงไป ท่านเอาไปใช้ในนรกไม่ได้ แต่กรรมที่ท่านทำกับคนไทย มันจะตามเผาผลาญท่านไปทุกภพทุกชาติ จบข่าวภาคสนามวันนี้ ขอให้คนไทยตาสว่าง และขอให้พวกคนโกงชิบหายวายวอดไวๆ สวัสดีครับ
ไทยปากแจ๋วไม่แพ้ชาติใดในโลก สวัสดีครับ ขอเปิดประเด็นแบบสปอยให้ขนลุกซู่ก่อนเลยนะจ๊ะ วินาทีนี้กัมพูชาไม่ได้กำลังเจริญครับ แต่กำลังจะกลายเป็นเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่รอเวลาระเบิด จากแรงงานที่เคยเชื่องเป็นลูกแมว ตอนนี้กลายร่างเป็นเสือหิว โดดขย้ำคอรัฐบาลแบบไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม ไอ้ที่ว่าแน่ ไอ้ที่ว่าคุมอยู่ ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วครับท่าน ม็อบคนหิวเงินมันน่ากลัวกว่าม็อบการเมืองร้อยเท่าพันเท่า และงานนี้พี่ฮุนของเราอาจจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะกลิ่นความฉิบหายมันลอยฟุ้งไปทั่วประเทศแล้ว เข้าเรื่อง สดๆ ร้อนๆ แบบควันยังไม่ออกจางหู เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานี่เอง ณ ดินแดนที่พวกเขาภูมิใจนักหนา ปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่ชอบเอามาขิงใส่ไทยว่าเจริญงั้นงี้ ปรากฏว่าเช้าวันนั้น เละครับ แรงงานชายหญิงจากโรงงาน ML หลายร้อยชีวิต ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ลุกฮือขึ้นมานัดหยุดงาน ประท้วงกันแบบเดือดพล่าน ถามว่าทำไมต้องเดือด ก็เพราะโดนเบี้ยวไงครับ ทำงานแทบตาย เหงื่อไหลยันร่องตูด แต่พอถึงวันจ่ายเงินเดือน บริษัทกลับบอกว่าแปะไว้ก่อนนะน้อง สัปดาห์หน้าค่อยมาเอา เฮ้ย พูดง่ายไปวะวะ ข้าวต้องซื้อ ลูกต้องกิน หนี้ต้องจ่าย มาบอกเลื่อนกันดื้อๆ แบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณ แหล่งข่าววงในกระซิบมาเลยว่าโดนกันจนชิน โดนกันจนด้านชา ไอ้เราก็นึกว่ารัฐบาลเขาจะดูแลดี เห็นชอบเคลมว่าเศรษฐกิจแกร่ง ที่ไหนได้ ปล่อยแพครับพี่น้อง แรงงานพวกนี้เขาหวังพึ่งกระทรวงแรงงาน หวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลงมาแทรกแซง แต่ดูทรงแล้วคงจะแทรกแผ่นดินหนีมากกว่า เพราะปัญหามันหมักหมมจนเน่าเฟะ แล้วอย่าคิดว่ามีแค่ปอยเปตนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้อนกลับไปแค่วันเดียว 8 มกราคม ที่จังหวัดตาแก้ว โอ้โห อันนี้หนักกว่า ถนนสาย 131 กับ 132 แถวตลาดอังกอร์ กลายเป็นอัมพาตไปเลย เพราะอะไร เพราะแรงงานจากโรงงานนิวทาร์เก็ตและโรงงานรองเท้าแถวนั้นกว่า 2,000 คน ย้ำนะว่า 2,000 คน ออกมาปิดถนนท้าแดดเปรี้ยงๆ ภาพที่เห็นมันสะท้อนความสิ้นหวังแบบสุดขั้ว คือถ้าคนเรามันมีกินมีใช้ ใครมันจะอยากไปยืนตากแดดให้ผิวไหม้หิงไหม แต่นี่คือเขาหลังชนฝาแล้วครับ พวกเขาออกมาทวงเงินค่าจ้างอาวุโส หรือเงินสะสมตามกฎหมายที่ควรจะได้ แต่ไอ้นายทุนตัวแสบกลับทำมึน นิ่งเงียบ นิ่งเป็นสากกระเบือตำพริก ชาวบ้านเขาก็ไม่ทนสิครับ ปิดถนนแม่ง หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆ ท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ